ทำอะไรกัน
ทาสี
ฮะ
ของครับ
ทำอะไรยักษ์
เก็บของครับ
ฮะ
เก็บของครับ
หิวข้าวยังหิวข้าวยัง
หิวแล้วครับ
นี่ครับ เราต้อง อันนี้ พลรามครับ
สวัสดีครับ
อันนี้พลฟุก ฟุกน้ำไม่อาบ
ไม่ใช่แล้วครับ
นี่พลทันครับมือกล้องครับนี่มือกล้องส่วนตัว นี่ครับ ลง YouTube แล้วเนี่ย
อุ้ย
เป็นเรื่องครับ
ฮะ
เดี๋ยวสาวก็ติดติดแย่ครับ
นี่ อันนี้ชื่ออะไรนะ
รัชตะครับ
รัชตะ
ครับ
อืมไหนกินข้าวอะไรเนี่ยเปิดดิ
คอหมูย่างครับ
อืมเฮ้
กะเพราคอหมูย่าง
กะเพราคอหมูย่างโอ้โห
ครับ
ไอ้ฟุก
อ๋อนี่นี่
จ๋า
ไอ้ฟูไปเก็บให้หมดดิรอบเดียว
นี่นี่นี่พล พลเพชร
แล้วพี่ไม่ช่วยผมอ่ะ
ฮะ ให้ยัง
เก็บแล้วรอบเดียว
สวัสดีครับ
เออฝากเนื้อฝากตัวไหม
มึงถือไปหมดได้เลย
เราก็น่าจะรู้จักกันดีอะ
อ่าเต้นเต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อย
เต้นเพลงนำจ้ะ
นิดนึงนิดนึงภาษาญี่ปุ่นให้ให้ก
เนี่ยพี่รันเต้นเป็น
ู นิดนึงนิดนึง นิดนึงนิดนึง
เต้นไม่เป็นเต้นเป็นเต้นไม่เป็น
มันต้องเป็นสิ อึ๊บอึ๊บ เอานิดนึง
เต้นไม่เป็น
เอาภาษาญี่ปุ่นก็ได้
โอลากเจออิสนะ
เออ มั่วไป
อาริกาโตโคชมา
อ่านี่ครับ
อร่อยไหมครับโบ
แซ่บบอ
อร่อยครับ
แซ่บบอ
เป็นจีนทำไมไม่มาเป็นญี่ปุ่นเทา
อืม
อร่อยไหมน้อง
อย่างนี้
อร่อยครับพี่
อืม
อ่าโอเคคิดโอเค ถ่ายบล็อกเหรอครับ
อ้าวเหลือคนเดียวเลย
ถ่ายบล็อกเหรอครับจ่าเอาหนีหมดเลย
นี่ นี่ครับพลรามหนีกล้องมาแล้ว นี่ อันนี้เป็นบรรยากาศกองร้อยเรานะครับ
ไอ้ฟุกมานี่ วิ่งดิวิ่งไม่เดินต่อไปไม่มีเดิน
วิ่งไปไหนอีกอะ
หาหมดสมชายครับ
วิ่งธรรมดาไม่ต้องไปวิ่งไอ้นี่ไอ้นี้เขาเรียกวิ่งรายงานไอ้ควาย
อืม วิ่งแบบนี้เลย
ทำจ่าตัวจีนจ่าตัวจีน
โอ้ขนุนตั้งแต่เมื่อวานไม่หมดเลยเนี่ย
วิ่งตามปกติวิ่งธรรมดาไม่ต้องเป๊ะถึงขนาดนั้น
เสียบครับ บรรยากาศสบายสบายครับ
มีภารกิจใหญ่จะให้มึงทำ
คลิปใหญ่อีกแล้ว
มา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 
อะไรเพชรอะไร
มึงรู้ไหมว่ากูอยู่ในกองทัพ
นี่ครับกราบพักน้องๆครับสบายครับ
ที่กูอ่ะ และกูไม่ชอบมากเลย
บรรยากาศแบบ หิวข้าวยัง
อ่าเรื่องอะไรวะ
ฮะ นี่ครับทาสีอันนี้ทาสีนี้ใช่ไหมสรุปอ่ะ
ครับผม อุ้ยน่ากินจุง
นี่ครับ อันนี้คือพลมโนกครับ มือกล้องส่วนตัวเรา ฝากอะไรถึง เอฟ ซี ทาง YouTube ไหม
ขอบคุณที่เอ็นดูครับ
อืม
ครับ
เขารู้จักหรือเปล่า
รู้จักแล้วครับ
บ้านอยู่ไหนนะ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพนี่ พูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหม
คนนี้จีวะ
<laughs> แปลว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับเห็นไอ้เฟซพูด
ใครพูด
ไอ้เฟซครับ
โอ้ อันนี้คนราชดาเขาก็บ้านอยู่กรุงเทพครับนี่ครับ ใบแดงแสลงใจ ใช่ไหม
ครับ
ไปจับยังไงได้ใบแดง
ผมไม่เอาช้าครับ
โอ้นี่ครับลูกครึ่งเรา เดี๋ยวดิ
ครับ
ชื่ออะไรนะ
วิลเลียมครับ
ฮะ
วิลเลียมครับ
วิลเลียม นี่ครับลูกครึ่ง
อยากแต่งตัวเรียบร้อย
เดี๋ยวเรียบร้อยดิไหนโชว์กล้ามทำงี้หน่อย
ฮะ
ฮึ่เหิมหน่อยโชว์
ไม่มีแล้วไม่เล่นแล้ว
นี่เออนี่ครับ หายไปหลายเดือนครับคนนี้ กินก้อยเป็นเปล่า
เป็นครับ
ฮะ
กินนะ
นี่หายไปหายไปกี่เดือนนะ
ก้อยดิบนะก้อยดิบนะ
ฮะ
ก้อยดิบ
ก้อยสุกก้อยสุกก้อยขั่ววันนี้ นี่พลราม อันนี้บ้านอยู่ไหนนะ
โคราชครับ
โคราชคอนบุรี
ใช่ครับ
แฟนชื่อแพร
ฮะ
<laughs> เอาแฟนชื่ออะไรอะ
เชียร์ครับ
เชียร์เดี๋ยวยักษ์มานี่ดิ นี่ นี่ครับพลยักษ์ครับ
ครับ
อ่า ฝากอะไรถึง เอฟ ซี ไหม อันนี้คนนึ่งข้าวครับพลนึ่งข้าวชื่ออะไรนะ
ชื่อไมค์
พลยักษ์
ครับ
แฟนชื่ออะไรนะ
ชื่ออีฟครับ
เอ้
เอ้ยใช่เปล่า
ยนี่ครับ เดี๋ยวรอชมเราครับว่า เราจะทำยังไงในการ ทำกับข้าววันนี้
มี